ครับตลาดหุ่นร้ายครับพี่น้อง มาขึ้นฐานครับ สวัสดีครับพี่น้อง นาซักอิสานมามีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบั้งไฟ โบราณจุดหัว อำเภอโนนนารายณ์ครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นฐานครับนี่ ขึ้นฐานด้วยครับโอ้คนหลายแห้งครับ หลายครับ หัวเขียวๆนี่คุ้นๆเลยคล้ายๆครับ เผ็ดซาอุเลยหัวเขียวๆ
สู้เขาด้วยบังลา
ทางต่อไปครับเพชรซาอุครับ
สู้เขาให้ได้
ขวามือสุดบังหัวสีเขียวพี่น้อง
สู้
ตอนนี้กำลังตลาดหุ้นกำลัง
เด้ อ สิขอเป็นแรงใจให
ขึ้น้ปันอยู่
เดี๋ยวลูกพ่อ
บ่ทันพร้อม
ไว้ขึ้นสูงไว้ลงซาซาทำเวลา
พร้อมแล้วพี่น้อง
ทำคะแนน ได้หลายๆด้วยเถิด มื่อนี้ลูกหลานนำมาจุดถวายให้เจ้าแม่นนอะไรให้เจ้าพ่อพญาแถน ขอให้ประสบความสำเร็จ ไปลูกไป อย่าหยุดลูกอย่าหยุดมาลูกมา ดันลูก ไป
อ๋อ
เปิดกัน สมบูรณ์ทุกอย่าง เนื่องจากว่าราคามันสูง ต้องคิด นะครับคิดเบาเท่านั้น ราคาสูงราคามหาโหด เพชรซาอุ สีเขียวลูกพ่อ มาถึงกันเลยนี้โอเค เคลื่อนตัวเบาๆช้าๆคอยโยกคอยเคลื่อน คอยหลังมาแบบนิ่มๆ เดินกันลุ้นกันไป เคลื่อนตัว ทางซ้ายของควันตาผืนเดียว หรือว่าเพชรดาอุ
ซุ่มได้บ่
60ผ่านไป
ซุ่มบ่เห็นเอ้ยบ่เห็นเลย
เยี่ยมโตเบาๆนะ ไปไม่มันหาว่า70ผ่านไป
บ่ถึงเลย
เติมระดับตามมา175 วินาที175 วินาที
เจ็ดเศร้า175
นักเรียนเข้าแถว คือ รับการจุดจรวดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คนล่าฝัน อบต.ระเวียงครับ
อบต.ระเวียง มาในผู้บริหารไปไป ดันไปลูกดันไปอย่าหยุดลูกอย่าหยุดอย่าหยุดค่อยเป็นค่อยไปลูก
ดันไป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  ดันไป
ขาขึ้นเห็นแล้ว บนรวมบนไหลบนเป็นของแท้
โอ้ลงมาครับ
กินความเบาเด้อ ล่างไปลูกล่างไป
ยังล่างอยู่ครับ ยังล่างหัวอยู่
ล่างไป
ยังบ่ทันเผาพี่น้อง
วันเริ่มจางแล้ว มาถึงตำแหน่งนี้หางดูดนมแปะบ้านเลย
โดนนมยาเดียวเลยพี่น้องอ่ะ
สุดยอด โอ้ย โอ้ย
โอ้ดีครับ
เหนือใบไม้ประมาณหาว่า170ผ่านไป ได้จะได้ซ้ำนั่นเด้อ เบิ่งกันไป180กลับมาแล้ว เดินกันหก185
185
185
ฝั่งต่อไปพี่น้อง ฝั่งนี่ครับ ลูกดาวเหนือทีมงานลูกดาวเหนือครับ
ของทีมงาน A17 ลูกดาวเหนือจู โชคดีโชคหมาน ลูกดาวเหนือ วันนี้ลูกหลานนำมาจุดถวาย มาร่วมงานบุญไฟประจำปี ของพี่น้องชาวต้นอะไรมาในนามลูกดาวเหนือ ไปลูกไป ไปลงไปดันไปลูกดันไปดันไปดันไป เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ปาดสะบอปาดหัวสะบอ
โอ้ยครับ ไปแล้วครับหางหัก
เวลา6 วินาที
6 วิครับ
6 วินาที
หางขาด